จ้า สวัสดีพี่น้องเฮาตอนเช้าจ้า มื้อนี้ตื่นตี 4 กว่าๆ เปิดร้านตี 5 จ้ะ อาบน้ำอาบในเรียบร้อยพี่น้อง เป็นกิจกรรมทุกมื้อจ้ะ ชีวิตประจำวัน เปิดร้าน ขนของออกมาเตรียมขายจ้ะ บางมื้อก็ 7 โมงพู้นเด้พี่น้อง จั่งค่อยเปิดจ้ะ แล้วแต่มื้อตื่นเช้าตื่นสวยจ้ะ ค้างหม้อข้าวไว้มาบรรจุหอมลงกล่องจ้ะ ส่งให้พี่น้องเฮา ตามคิวเด้อจ้ะเด้อ ผู้บ่ทันได้ก็แสดงว่าบ่ทันฮอดคิวจ้ะ ต้นหอมต้นใหญ่ต้นอวบงามดีจ้ะ ช่วงนี้ก็แนะนำพี่น้องเฮาปลูกใส่กระถางก็ได้จ้ะ ถ้าปลูกลงดินเลยก็ย้านฝนมาท่วมจ้ะพี่น้อง ย้านฮากเน่าฮากเปื่อยจ้ะ แบ่งปลูกใส่กระถางไว้นำจ้ะ ไปเฮ็ดกับข้าวกันต่อจ้ะ มื้อนี้สินึ่งปลาจ้ะ ปลาลูกชายตึกแหมากับพ่อเพิ่น ย่างเข้าสวนจ้ะ หาผักมานึ่งใส่ ก็สิเป็นลูกกะหล่ำพี่น้อง ตัดกินไปเรื่อยๆ จ้ะ หวานดีจ้ะลูกกะหล่ำเฮา หัวแม่เพิ่นหัวใหญ่ๆ กินเบิดแล้วจ้ะ ก็มาลอกออก ปอกออกจ้ะ เอาแต่ตัวในเพิ่นงามๆ ตัวใบบ่งามก็เอาไปให้กระต่ายจ้ะ เก็บบักพริกไปตำแจ่วนำจ้ะ นึ่งปลาก็ตำแจ่วบักพริกสด บักพริกดิบเฮา จั่งแซ่บเข้ากันจ้ะพี่น้อง ได้หยังกินเช้าแน่น้อจ้ะ ผ่าแล้วก็ล้างจ้ะ นึ่งปลาไว้ก่อน จั่งค่อยไปเก็บผัก เอาใส่หม้อซึ้งนำกันเรียบร้อยจ้ะ สุกเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง อายฮวนๆ ฮ้อนๆ จ้ะ บรรจุใส่ถุงไว้ คั่วบักพริกตำแจ่วต่อจ้ะ ได้เมนูทอดตีนไก่นำจ้ะพี่น้อง ลูกชายเพิ่นมัก ตำแจ่วเรียบร้อย นึ่งปลากับข้าว เตรียมใส่บาตรนำจ้ะ กิจกรรมตอนเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก็สิไปปลูกผักต่อ แล้วก็นั่งถ่าขายของจ้ะบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยจ้ะคลิปนี้ หน้าพ้อกันใหม่จ้า